พุ่นละพี่น้องข้ามไปห้วยฝั่งพุ่นละพี่น้องไปหาเบิ่งผักพุ่นโน่นป่าพุ่น ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องลำห้วย มีแต่ป่าผักพุ่นข้างน้ำหกน้ำห้วยบ่มีผู้ใดหวงใครแพงดอกพุ่น ผักขอกผักป่าข้างห้วยเนาะพี่น้องไปตามไปเบิ่งอีก ข้ามไปฝั่งพุ่นละจ้ะ ฮอดแล้วพี่น้องป่าผักกาดป่า Winter Kresse ตัดเอาเลยบัดนี้ Winter Kresse ตัดเอาแต่อันอ่อนๆพุ่นนี่พี่น้อง โอ้ถืกฝนงามเนาะ โอ้ อ่อนแต่กำลังแซ่บ ตัดเอาแต่ยอดเพิ่นจั่งซี้แหล้วพี่น้อง คันเอาเป็นเงาเป็นเงาแล้วนั่น เฮ็ดยาก ตัดเอาเป็นเงาเป็นเงาไปตัดยากพี่น้อง ตัดเอาเป็นแล้วไปจั่งซี้โลดค่ะว่านี่เนาะ ลิไปพร้อม เด้อพี่น้องมาเก็บผัก กาดป่านำยายแม่อีกจ้ะ นี่ไปลิออกอยู่บ้านเอาอีกเทื่อนึง ไปลิออกเอาอีกเทื่อนึง โอ้แต่อันงามๆพุ่น เป็นกอเป็นกออยู่เลย แต่กองามๆพี่น้องพุ่น กินซ้ำนี่แล้วเพิ่นจั่งบ่เหนียว ตะกอใหญ่ๆงามๆพุ่นน่ะ กอนี่งามคักนี่ ก็สิได้เอาอุยุอาญะอีกแล้วบัดนี้พี่น้อง ยังอ่อนๆพอดีกินเด้อพี่น้องจ้า ดอกเหลืองเอิ่มเซิมพุ่นได้ยามเพิ่นใหญ่นี่เพิ่นยังบ่ได้ใหญ่เนาะเพิ่นยังเป็นเบี้ยอยู่นี่ ผักป่าธรรมชาติพี่น้องจ้า หลายคักหลายแน่ ช่วงนี้มันก็ผักออกหลายแล้วเนาะพี่น้อง มันเข้าหน้าร้อนเข้ามาแล้วเนาะ หาเก็บกินโลดพี่น้องจ๋า ศึกษาไปนำกันจ้ะ ผักป่าช่วงนี้บ่อึดบ่อยาก แต่ก็ก่อนเก็บก็ศึกษาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องจ๋า บางผักมันก็กินบ่ได้ บางผักมันก็กินได้ บางผักก็คือกัน คือกันเด้ ลางผักนี่ก็แยกแยะบ่ออกพุ้นเด้พี่น้อง ลางผักนี่ ศึกษาเบิ่งดีๆ พี่น้อง มือใหม่มือเก่า ก่อนเก็บก่อนกิน ยายเมย์ก็ย่างเลาะนำเหล่าเก่านี่ล่ะพี่น้อง ผักตัวนี้เพิ่นกินแซ่บอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง กินแซ่บอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ผักตัวนี้นะ แซ่บคนละอย่างกับกวางตุ้งฝรั่งหั่น แซ่บคนละอย่างพี่น้อง เฮ็ดผัดเฮ็ดราดหน้ากิน เฮ็ดได้หลายอย่างคือกันล่ะผักกวางตุ้ง บางคนเขาเจ้าก็เอิ้นกวางตุ้งป่าหรือผักกาดป่าหั่นแหละ ก็แล้วแต่สิเอิ้นเนาะ Winter Kresse เพิ่นก็เอิ้น แล้วแต่ผู้สิเอิ้นพี่น้อง เพิ่นเอิ้นชื่อผักบ่คือกันดอก แล้วแต่ผู้เพิ่นสิเอิ้นเนาะ เอิ้นจั่งใดก็เอิ้น <laughs> บ่ว่ากัน เป็นผักกินได้คือเก่า หลายเด้พี่น้องป่านี่นะ นี่ล่ะเพิ่นบ่แก่ กำลังพอดี อ่อนๆ มันกำลังสิเริ่มออกดอกนี่ กำลังสิเริ่มออกดอกแล้ว ไปลวกกิน ลวกกิน ไปนึ่งกิน กินสดก็กิน แล้วแต่ผู้สิมักเนาะ รสชาติออกหวานๆ กรอบๆ คือกันละกับอันกวางตุ้ง กินผักอันนั้นผักอันนี้เนาะพี่น้องจ้ะ ผักป่าปลอดสาร พุ้นน่ะ งามคัก อุ้ย ตายละยายแม่ พ้อผักอีกแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาเก็บผักนำยายแม่อีกจ้ะ เข้าป่าซุมื้อ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า อันเก็บไปเจ้ากินบ่ ข้อยกินทุกผักเด้อพี่น้อง ถ้ากินบ่ทันมันเน่า ข้อยก็ได้เอาถิ่ม บางเทื่อก็ไปแจกข้างบ้านกิน หมู่เขากิน เขาเจ้าจนเบื่อแล้ว เพิ่นว่าคือบ่เฮ็ดโชว์ให้กินแหน่ข้อยก็เฮ็ดอยู่กินบางเที่ยพี่น้อง ข้อยก็ลวกกิน ผัดกินนั่นล่ะเพิ่นว่าคือบ่กินให้เบิ่งแหน่ ข้อยบ่ค่อยได้กินให้เบิ่งดอกพี่น้องเป็นบางครั้งบางคราวเด้อจ้ะอย่าว่ากันพี่น้องก็เลย ข้อยก็เฮ็ดให้กินเป็นเฮ็ดกินสู่เบิ่งเป็นบางครั้งบางคราวบางเที่ยพี่น้องจ้ะบ่ค่อยได้เฮ็ดดุ เฮ็ดกินให้เบิ่งเป็นบางครั้งบางคราวบ่ได้เฮ็ดดูเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ถูกหมู่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องก็เด้ อ๋อ ยายเมก็เฮ็ดตามประสายายเมนี่แหละจ้ะ ยายเมก็เฮ็ดไปตามประสา ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอยู่ซุหม่องซุบ่อนเด้อที่บ่ถิ่มบ่ปะยายเม กดติ๊กต็อกติดตามยายเมพี่น้องจ้ะ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้หลายๆจ้ะ หลายคักเพิ่น บ่ทันได้นั่นต้นใหญ่เนาะ โอ้ยกินแซ่บคักพี่น้องนี่ก็เลย รัวๆเลยนี่ งามคักพุ่น กอหนึ่ง ตัดเลิกโพด นี่เหงาไหมพุ่น พุ่น พุ่นน่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ผักตัวนี้เพิ่นสิออกหวานๆกรอบๆคือกันแล้วก็ผักอันนั้น อัน กวางตุ้งฝรั่งพี่น้องจ้า แต่คันเพิ่นแก่แล้วเพิ่นสิออกเหนียวๆพี่น้อง นี่ เพิ่นสิออกเหนียวๆ ถ้าเพิ่นแก่หลายนะ นี่ส่ำนี้พอดีจ้ะบ่เหนียว กำลังพอดีกินเลยจ้ะ หลายคักหลายแน่ ก็สิพอแล้วล่ะพี่น้องเอาจ้ะ บ่อึด งาม สิพออีหลีก็ว่า สองเที่ยแล้วเด้ ก็บ่พอจักเที่ย เห็นไหมก็ยังเก็บไปอยู่พุ้น ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง เว้าอีกก่อน จักข้อยสิเว้าหยังเนาะพี่น้อง มีแต่คำสิเว้า บรรยายบ่เป็นดอก ขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจทุกไลค์ทุกแชร์ พี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง พอได้เป็นกำลังใจ หาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ลงคู่มื้อเด้พี่น้อง มื้อละคลิปสองคลิปพุ้นเด้ เข้าป่าสู่มื้อสู่มื้อ ติดป่าพอแฮงแล้วล่ะพี่น้อง ติดป่าพอแฮงแล้วพุ้น ปล่อยเพิ่นไว้ซั่น เสียงนกก็ม่วนให้ เก็บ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 อยู่พุ้น ตัดเอาคักแน่ให้เนาะนี่ก็เลย เต็มถุงปุ๋ยอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นงามเพิ่นถืกแดดเนาะพี่น้องจ้า สวยงามตามท้องเรื่อง แม่นเบิดแล้วก็เขียวๆ เขียวๆ ก่อน มันได้ขึ้นยอดปล่อยเพิ่น มันขึ้นยอดจังสีจังเป็นตาตัดนี่ เป็นตาตัดขึ้นยอดจังสี ว่าแต่สิพ้อย่างมาเห็นก็เอาคือเก่าพี่น้องจ้า แต่มันอยู่ไกลอีหลีผักป่านี่พี่น้อง เขาก็สิเก็บเอาอยู่โลดละ เอาไปกิน ปันหมู่ปันพวกกินนำ พุ้นน่ะ จักสิให้เซาจั่งใด ย่างมากับพ่อ ตะกองงามๆ พี่น้องจ๋า เอาไปตะผักไปสู่หมู่เขากิน เขาจนอันสิเบื่อแล้วล่ะ เก็บไปแล้วก็เอาไปถิ่มไว้ให้เพิ่นกิน ถ้าอยู่เพิ่นบ่มีเวลามาเก็บเนาะ หมู่คนลาวคนเวียดนามนะพี่น้อง หมู่ข่อยนะเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดงาน งานเขาเจ้าเฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็น บ่คือข่อยเด้ ข่อยเฮ็ดบ่ได้เบิดมื้อเบิดเว็นเด้ เสียหลอยโลดเด้ข่อย <laughs> หลอยเข้าป่าเลิกงานแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดงาน เขาเจ้าเฮ็ดนั่นเนาะ เขาเจ้าบ่ได้มีเวลามาเก็บคือข่อย เห็นบ่ล่ะ สิย่างออกไปก็มาพ้อจั่งซี้แล้วนี่ พุ้นน่ะ อ่อนซ้อน ก่อหนึ่ง กำลังสิออกดอกแล้วก่อนี่ ก่อหนึ่ง โอ้ โอ้ อีแม่ข่อย ตายแล้วยายแม่ ก่อหนึ่ง มันก็งามอีหลีเนาะ อดใจบ่ได้เนาะพี่น้อง มาสิพ้อก็เลยเนาะ เก็บ <laughs> กอนี้พ้ออีหลีพี่น้องนี่ กอนี้งามคัก พุ้นน่ะ งามโพดงามโพ ยังอ่อนๆ อยู่ ตัดฮากมันออกนี่พี่น้องเห็นบ่ แต่ฟังห้วย ตัดรากมันออกจั่งซี้ล่ะนี่ แต่ก็เคยเฮ็ดแหละพี่น้อง ก็สิเฮ็ดเรียบร้อยเมียพร้อมโลด <laughs> มันสิเฮ็ดอยู่บ้านคือว่าน่ะเนาะ มันหกเฮือนหกซานพี่น้อง ใบแก่เพิ่นนี่เนาะ นี่ เพิ่นแก่แล้วเพิ่นเหนียวนะพี่น้อง ผักชนิดนี้นะ เพิ่นแก่แล้วเพิ่นสิเหนียวนี่ ขึ้นดอกนี่เลี้ยงพุ้นนะ ซ่อมดอกเพิ่นนะ หักเปาะๆ นี่เพิ่นเป็นต้นอ่อนอยู่นี่ ไปผัด ไปลวกกินพี่น้อง ไปนึ่งกินจั่งซี้นะ ผักชนิดนี้คันเพิ่นขึ้นต้นแก่เพิ่นเว้าอีกก่อนเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวรำคาญ อธิบายสู่ฟังจ้ะ เพิ่นสิเหนียว เพิ่นเหนียว เพิ่นบ่นี่ดอก เพิ่นสิเหนียว แต่มักไผมักมันคือว่าน่ะเนาะพี่น้อง นี่ ตัดถิ่มหลายๆ นี่คือว่ามันเหนียวเด้พี่น้อง ใบแก่เฮาก็ต้องลิถิ่มนี่ เอาแต่ใบอ่อนๆ ก็คือเฮาเป็นลำเฮาก็มาเด็ด เฮาก็มาเอา มันก็แก่ มันก็เหนียวเด้พี่น้อง คันเป็นลำแก่ๆ น่ะก็เหนียวคือกัน แต่เฮาก็แต่ยอดเพิ่นเอาไปกิน นี่ ก็สิลิออกจั่งซี้ล่ะนี่ ผักหลายช่วงนี้พี่น้อง หาเก็บโลดพี่น้อง เสาศึกษาเบิ่งผักหยังกินได้ ก็มีผักทั้งกินได้ทั้งกินบ่ได้พี่น้อง มือเก่ามือใหม่ ศึกษาเบิ่งนำกันไปพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า แม่ก็สิเลาะให้มันแล้วมันทั่วก่อนจ้ะ บรรยากาศพี่น้องจ้ะ บรรยากาศ ฝั่งห้วย น้ำไหลไปไสบ่ฮู้ละ ลงไปพุ้นละเนาะ พุ้น